ว้าวดูสิครับของเล่นเยอะแยะเลย มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย Elephant Dolphin Pikachu Frog Bee Buffalo Triceratops นี่เราจะมาเปิดตัวนี้ครับ เจ้า Dolphin เจ้าปลาโลมานั่นเองนะครับ ความสามารถมันจะสามารถเล่นได้อะไร เรามาดูกันเลยครับ นี่มาแล้วครับโอ้สีฟ้าครับ เราได้สีฟ้า ส่วนเจ้านี่ก็คือ อ๋อ นี่เป็นฐานของเจ้า dolphin นั่นเองนะครับ เราจะต้องทำการใส่เข้าไป แทนแทนปึ๊บ เข้าไปเรียบร้อย เอ้า เปิดสวิตช์ไม่ติดสักอันนะแป๊บนึงนะครับ เปลี่ยนฐานก่อน อ้าว ติดแล้วนะครับ ฐานหลวมเฉยๆ โอ้ มันเป็นแบบชนถอยนะครับ ว้าว ดูสิครับ นี่นี่ตัวนี้ก็จะชนชนถอยเหมือนกันนะครับ เป็นเจ้าบี้นะครับนี่คือเจ้าผึ้ง มีเพลงด้วย ตัวนี้ก็คือเจ้า frog ตัวนี้ก็ elephant ไปแล้วมาปิกาจู ปิกาจูเต้น แล้วก็เจ้า Buffalo โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ bye bye